สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนู ลัคนาธนูแล้วก็ราศีธนูนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้วันที่ 16-30 มิถุนายนนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธนูบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายกัน แม่หมอขอนะคะ อนุญาตสัก10วินาทีนะสำหรับ ช่องของแม่หมอเนี่ยใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ มี3กลิ่นนะกุหลาบขาวกุหลาบแดงแล้วก็ชมพูค่ะ เป็นกลิ่นที่พรีเมียมมากๆเลย คุณจะไม่ เคยสัมผัสกลิ่นกุหลาบที่หอมละมุนและก็ติดทนนานแบบนี้แน่นอนนะคะ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะสำหรับคนที่เป็นสายกุหลาบอ่ะรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ทั้งขนาดปริมาณราคาช่องทางการติดต่อ แล้วก็มีน้ำหอมไม้กฤษณาด้วยนะคะอ่ะโอเคค่ะแม่หมอฝากไว้ตรงนี้นิดนึง เรามาตั้งจิตกันนะคะ ชาวธนู2สัปดาห์นี้ จะมีข่าวดีหรือมีอะไรดีๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณบ้าง มาลุ้นใบแรกของคุณเลย6ดาบค่ะ ไพ่ใบนี้ ดีนะ ดีตรงไหนรู้ไหมคะ คือทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเจอแน่นอนค่ะ ปัญหาอุปสรรคความทุกข์ความเครียดความอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครที่เกิดมาไม่เจอ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กำลังจะผ่านพ้นไปจากชีวิตของคุณแล้ว หลังจากนี้การก้าวต่อไปนะใน2สัปดาห์นี้การก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนชีวิตปลอดโปร่ง หนทางข้างหน้าสว่างไสวนะ แสงสีทอง แสงสว่าง ความสดใสชีวิตดีๆ รอคุณอยู่ ปัญหาอะไรก็นึกภาพออกไหมว่า คนเราเจอปัญหานะ ปัญหานั้นใช่ว่าจะอยู่กับเราตลอดไป และนี่คือช่วงเวลาที่ ปัญหานั้นได้ออกไปจากชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวธนู ช่วงนี้ชีวิตยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะห้าไม้เท้าเนี่ยมันไม่ได้ ห้าไม้เท้าไม่ใช่อุปสรรคหรือปัญหานะ แต่มันเป็นเรื่องของความวุ่นวายในเรื่องของหน้าที่การงานจัดสรรชีวิตไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ บางทีงานก็ยุ่งยุ่งยุ่งจนไม่มีเวลาทำอะไรเลย แม้กระทั่งบางทีเนี่ยกินข้าวอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ มันยุ่งจริงๆ เพราะฉะนั้นแปลว่างานเยอะงานยุ่งก็แปลว่าเงินก็เข้าเยอะเหมือนกัน แต่ก็จัดระเบียบในเรื่องของเวลาดีๆก็แล้วกันนะคะ เพราะมันจะยุ่งมาก บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าทำอาชีพเดียวด้วย บางคือทำหลายอาชีพเนาะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่น <laughs> หลายๆอย่าง บางทีจัดเวลาไม่ลงตัวมันก็ตีกันได้ หรืองานเนี่ยมันก็จะยุ่งนะ งานมันก็จะยุ่ง แต่ไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่า 2 สัปดาห์นี้เป็น 2 สัปดาห์ที่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่งานยุ่งขนาดไหนอะไรขนาดไหนนะ คุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขมากๆ มันก็จะมีความสุขคือเขาเรียกว่าชีวิตอยู่ดีกินดีอิ่มหมีพีมันคืออุดมสมบูรณ์น่ะอยากกินอะไรก็ได้กินเนี่ยมันคืองานเยอะเงินก็เยอะบางทีมันอาจจะเหนื่อยสักนิดนึงกับการที่ชีวิตเนี่ยมันจะดีแต่ถามว่าเหนื่อยแล้วชีวิตจะเป็นเก้าถ้วยสุขสบายขนาดนี้ มีความภูมิอกภูมิใจมีความสุขมีความพอใจกับสิ่งที่ได้มาที่มันมากมายก่ายกองขนาดนี้และยังมีความหวังในอนาคตด้วยเนี่ยเป็นไพ่ทานตะวันเป็นไพ่แห่งความหวัง หวังว่าในสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่นี้จะต่อยอดในอนาคตของคุณได้ในแบบที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ไพ่พระฤาษีขึ้นมา ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้อาจจะปลีกตัว อยู่คนเดียวสักนิดหนึ่งคือมันมีความปลีกวิเวกนะมันมีความสันโดษแต่ว่า ถ้าชีวิตมันยุ่งเหยิงนะการที่คุณไปหาสถานที่ที่สงบหรือสร้างความสงบจิตสงบใจการนั่งสมาธิหรือการทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดสมาธิอะไรก็ได้นะอะไรก็ได้หลายๆวิธีนะที่ทำให้คุณเกิดสมาธิเนี่ย เวลาที่คุณเกิดสมาธินะสมองคุณจะโล่งคุณจะคิดไอเดียคุณจะได้ไอเดียมามันแบบว่าได้มาแบบที่บางทีไม่ต้องคิดอะนึกภาพออกไหม บางทีนั่งคิดแทบตายนะไม่ได้ไอเดียแต่พอแบบลองสงบสงบลองอยู่คนเดียวลองแบบปล่อยวางปล่อยว่างจิตว่างสิโอ้ไอเดียเนี่ยมันมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนี่ยบางทีมันก็ได้มาแบบนี้นะคะทีนี้คือในเรื่องของไพ่ฤาษีเนี่ยจะบ่งบอกอีกเรื่องนึงคือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับศาสตร์โบราณนิดนึง อย่างเป็นหมอดูอย่างเงี้ยจริงๆคำว่าหมอดูก็ไม่ได้เป็นอะไรที่โบราณนะเพียงแต่ว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันมีมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเรียกว่าศาสตร์ลึกลับสักนิดนึงนะคะหรือใครที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านศาสตร์แผนนวดหมอ อะไรนะแผนโบราณอะไรแบบนี้ค่ะ เกี่ยวกับด้านสมุนไพร หรือการหมอนวดแบบ จับเส้นคลายกระดูกนะใครที่มาทางด้านนี้ก็เชื่อนะคะว่า2สัปดาห์นี้เป็น2สัปดาห์ที่ดีมากๆคุณจะเป็นที่รู้จักนะคุณจะมีลูกศิษย์ลูกหาคุณจะเป็นครูบาอาจารย์หรือการเรียนการสอนของคุณในด้านนี้คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้ไปประกาศหรือคุณจะได้เรียกว่าได้รับการยกย่องให้เป็นครูบาอาจารย์ในระดับที่ ชั้นแบบเลิศเลยนะก็ได้เหมือนกันหรือใครที่กำลังเรียนต่อปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนหมอเลยเนี่ยเป็นหมอเลยเนี่ยก็มองว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะใกล้ที่จะได้มาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะคะสมบูรณ์แบบ The Lover ยังไงคะคนที่โสด <laughs> ชาวธนู คนที่โสดมานานถ้าจะมาคู่กันขนาดนี้ก็ต้องบอกว่า คือมันเป็นภาพรวมเนาะเราก็ต้องอ่านไปตามที่ สัมผัสได้นะ อย่างคนที่โสดมานานอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวมานาน2สัปดาห์นี้ฟลุกๆเลยเนี่ย คุณจะได้เจอคนที่ เกิดมาเพื่อคุณ คนที่เกิดมาเพื่อใช้หัวใจเดียวกันเลยนะ อันนี้ใช้หัวใจเดียวกันเลยนะเนี่ยรักกันนะคะ จะได้เจอคู่แท้ จะได้เจอคู่บุญบารมี คู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่จักรวาลส่งมาให้คุณ จะไม่โสดอีกต่อไปแล้วนะ ใครที่โสดมายาวๆเนี่ยนะ แม่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมด 15 ใบนะชาวธนู แล้วก็จะมีไพ่นางฟ้านะคะ แล้วก็มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยให้กับคุณด้วย โอเค ไปลุ้นกันว่ามีอะไรอีกคะ 7ถ้วย ถ้ามีทางเลือกก็พิจารณาดีๆ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ ถามตัวเองด้วยหัวใจ เลือกด้วยหัวใจนะ เราอย่าไปตัดสินอะไรหรือเลือกอะไรในแบบที่มัน จะเกิดจากเหตุผลอื่นๆ บางทีมันอาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆมาล่อตาล่อใจคุณ แต่คุณต้องถามใจคุณนะคะว่าสิ่งที่คุณจะเลือกหรือโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ให้คุณถามใจของคุณว่าคุณชอบไหม นะ เพราะว่าคุณมีโอกาสเลือกคุณก็ต้องเลือกสิ่งที่คุณชอบที่สุด ใช่ที่สุดให้กับชีวิต คุณได้ไพ่เดอะซัน แม่หมอบอกแล้วว่าชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะก้าวผ่านทุกอุปสรรคแล้วไปเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตนะเดอะซันเนี่ย โอกาสดีๆในชีวิตของคุณ ความโชคดี สิ่งดีๆ <laughs> ไม่รู้ว่าฟ้าหลังฝน ความหวังของความสำเร็จอะไรทุกอย่าง คือมันคือความโชคดีหมดเดอะซันนะคุณคาดหวังอะไร คุณหวังสิ่งใด คุณปรารถนาสิ่งใดชีวิตของคุณกำลังจะเติบโตตื่นรู้ บางทีเนี่ยอาจจะเหมือนในเรื่องของการตื่นรู้ในด้านจิตวิญญาณพอเราได้ตื่นรู้นะ ชีวิตของเราที่บางทีมันดูมืดมืดอ่ะ มันก็จะสว่างไสว บางทีทุกอย่างเนี่ยมันเป็นในเชิงของความคิดนะ บางทีอยู่ในจุดตรงเนี้ย อยู่ในจุดตรงเนี้ย ในจุดเดิมๆนี่แหละ ทำงานตรงนี้ ได้รับเงินเดือนเท่านี้ ทำอาชีพนี้แบบนี้ แต่ถ้าคิดไปอีกด้านนึงเนี่ย มันอาจจะเป็นความคิดที่รู้สึกเหมือนกับ โอ้ มันทำไมมัน ไม่ดีเลยนู่นนี่นั่น แต่พอ สถานการณ์อะไรบางอย่างมันเข้ามานะ แสงมันเข้ามานะ ความตื่นรู้มันเข้ามา มันก็จะเห็นโอกาสดีๆในจุดที่คุณอยู่แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันก็มีเรื่องดีนี่ พอมันคลิก พอมันตื่นรู้ คือชีวิตมันสว่างไสวเลย เอาเป็นว่าคุณจะโชคดีที่สุดเลย ได้ไพ่เดอะซันนะคะ โชคดีมากๆ เหมือนจะได้คู่ที่ดีนะ ได้คู่ที่ดี ได้ partner ที่ดี หรือว่าได้คนที่เข้ามาร่วมทำกิจการหน้าที่การงานด้วยกัน เป็นคนที่รู้ใจกัน เป็นมิตรภาพที่ดีด้วยนะ แต่ทีนี้ถ้าหมายถึงคนโสดเนี่ย ความรักของคุณเนี่ย คุณอาจจะได้ทำร่วมกิจการอะไรก็แล้วแต่กับคนรักของคุณก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ ทำอาชีพ ค้าขายทำอาชีพออนไลน์หรือทำอาชีพอะไรก็ได้นะแล้วแต่คุณนะคุณอาจจะได้เจอเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนที่ดีอ่ะเพื่อนที่ดีเพื่อนที่เข้าใจกันเพื่อนที่แบบสนับสนุนกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะเป็นคนที่รู้ใจกันในเชิงมิตรภาพก็ได้แต่ถ้าเป็นคนโสดก็แน่นอนค่ะสามารถที่จะพัฒนาเป็นความรักได้นะชาวธนูชาวธนู Queen of Swords โอ้โหชีวิตนะคะไม่ธรรมดานะเนี่ยลุยมาเยอะเหนื่อยมาเยอะอดทนมาเยอะนะรอคอยว่าเมื่อไหร่ดอกไม้จะบานสักทีหนึ่งดอกไม้ในชีวิต2สัปดาห์นี้คุณจะได้เห็นว่าดอกไม้ในชีวิตของคุณนั้นมันบาน นะมันจะมีแต่ความงดงามความสวยงามความสดใสในแบบที่คุณรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมาตลอดชีวิตเนี่ยอย่างน้อยๆใน2สัปดาห์นี้ให้คุณรู้สึกว่าความเหนื่อยของคุณเนี่ยมันคุ้มค่าหน่อยเถอะนะประมาณนี้แต่คุณจะได้เห็นความสวยงามของชีวิตนะ อัศวินถือเหรียญนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปไหนสักที่หนึ่งที่แต่บางทีก็ต้องใช้ตังค์นะแต่การใช้ตังค์ตรงนี้คือแม่หมอรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการใช้ตังค์แบบเปล่าประโยชน์นะมันเหมือนสร้างอะไรเดีย สร้างหรือต่อยอดทางธุรกิจการงานของคุณเงินที่ลงทุนก้อนนี้นะจะทำให้ชีวิตของคุณสว่างไสวในอนาคต มันเป็นการคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆไม่รู้แต่ตอนนี้คุณคิดจะลงทุนอะไรหรือไปเรียนอะไรก็แล้วแต่นะใช้เงินก้อนหนึ่งเพื่อไปเรียนไปศึกษาไปหาความรู้อะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นอะไรประโยชน์สำหรับคุณมากๆในการต่อยอดในชีวิตของคุณค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะคะชาวธนูอ่ะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีก อ๋อไพ่สามดาบคือ ไพ่สามดาบเนี่ยถ้าหมายถึงตัวของคุณนะ ช่วงนี้ อย่าใจร้อนนะบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องให้ร้อนอกร้อนใจกุ้มอกกุ้มใจเพราะฉะนั้นพยายามที่จะใช้ความสงบ ควบคุมสติอารมณ์บางทีมันมีเรื่องเข้ามาทำให้ร้อนใจทีนี้แต่ถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องราวของความรักเนี่ย คือบอกก่อนเลยนะว่าถ้าบางคนเขาจะไม่อยู่ในชีวิตของคุณถ้าบางคนเขาจะทิ้งคุณไปปล่อยคุณไปเนี่ย แปลว่ามันหมดเวลา นะแปลว่ามันหมดเวลาแปลว่าคุณเองเนี่ยกำลังจะได้พบเจอกับชีวิตใหม่คนที่บุญมันหมดบุญหมดวาสนาต่อกันก็ต้องปล่อยกันไปนะ ต้องปล่อยกันไปเพราะฉะนั้นก็ ขอให้คุณได้รู้ว่าชีวิตใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณ สถานการณ์ที่แย่ๆนะคะมันจะกำลังคลี่คลายแล้วก็ออกไปจากชีวิตของคุณอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจปวดใจ แล้วขอให้คุณได้รู้ว่าคุณเองนั้นคุณมีทางเลือกที่ดีให้กับชีวิตเสมอ งานเยอะนะ บอกก่อนนะใน2สัปดาห์นี้เตรียมตัวดีๆ งานเยอะมาก งานคุณจะเยอะมากๆ แต่มันก็หมายถึงการเงินไง มีงานเนี่ยก็เหมือนก็ดีกว่าที่จะไม่มีใช่ไหมการนั่งการถ้าสมมติว่าคุณเหมือนกับรับออเดอร์หรือทำงานส่วนตัวมันก็ต้องมียอดเยอะๆ ถึงจะมีเงินเข้ามาเยอะๆเนี่ย ถ้ามันว่างเนี่ยแปลว่าเงินมันก็จะไม่เข้า แต่ถ้ามันมีงานเยอะๆเข้ามาเนี่ยก็แปลว่า เงินก็จะเข้ามาเยอะด้วยนะคะ ชาวธนูไม่รู้แหละคุณได้ไพ่เดอะซันแม่หมอบอกได้เลยว่าทุกๆเรื่องของคุณเนี่ยมันกำลังไปสู่ในจุดที่ดีทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ บางทีบางคนเนี่ยกำลังเศร้าใจอยู่โอ้ฉันเพิ่งถูกทิ้งไปอะไรไปเงี้ยฉันกำลังเจ็บปวดอยู่แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ดีได้ยังไงนั่นก็แปลว่า ชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ นั่นเองนะคะแล้วมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยอะ งานทั้งนั้นเลยธนูโอ้โหงานเยอะมากเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวลุยงานได้เลยคุณจะไม่มี ถ้ามันมีเรื่องอะไรทุกข์ใจเสียใจคุณจะไม่มีเวลามานั่งเสียใจได้นานหรอกเพราะว่าคุณจะต้องทำงานนะงานเยอะจริงๆนะคะ เนี่ยใครที่อันนี้แม่หมอบอกเลยนะว่าใครที่อกหักผิดหวังเสียใจในตอนนี้นะใครที่ทิ้งคุณไปนะมันถึงเวลาที่คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่เนี่ยสองถ้วยขึ้นมาโดดเด่นความรักมากเลยชาวธนูคุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณเลยมันถึงเวลาที่ต้องจบกับสิ่งเดิมๆถ้ามันต้องจบนะ อันนี้แม่หมอพูดในกรณีของคนที่ต้องจบหรือรักที่มัน toxic มากๆหรือคนที่เขาไม่อยากที่จะอยู่ในชีวิตของคุณถ้าเขาจะต้องไป แต่ถ้าคู่ไหนที่ยังรักกันดีอยู่นั่นก็แปลว่าให้ใจเย็นๆนะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เหมือนกับมีความใจร้อนอะไรไม่ได้ดั่งใจแต่ถ้ายังรักกันอยู่ไม่ได้มีเกณฑ์ว่าจะเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่าก็จะได้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันก็ยังรักกันนะคะห่วงใยกันเสมอแต่ถ้ากรณีที่แบบว่าอยู่ๆเขาออกไปจากชีวิตของคุณเลยเนี่ยอันนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นั่นเองแต่ถ้าเป็นคนโสด โสดเพราะอะไรคะโสดเพราะโดนหักอกมาคุณก็จะได้เจอรักครั้งใหม่เหมือนกันนะ และไพ่ใบนี้นะคะ Justice เป็นช่วงเวลาที่ นะ ชาวธนูทำสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น แล้วแม่หมอบอกได้เลยนะคะว่าเมื่อมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ9ถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันบ่งบอกถึงคำว่า ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีงามที่คุณได้เคยกระทำมาไว้ สิ่งดีๆที่คุณได้กระทำไปเนี่ย ช่วง2สัปดาห์นี้คุณจะได้รับผลบุญกุศลคุณจะได้รับความสุข สิ่งที่ดีงามนะคะจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็เรียกว่า มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะมันเป็นอะไรที่แบบเท่าเทียมคุณทำอะไรไปมันไม่สูญเปล่าสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่นางฟ้ากันนะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะชาวธนู มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่ารอคุณอยู่ข้างหน้า เห็นไหม ตอนนี้ถ้าคุณกำลังทุกข์ใจเรื่องใดๆอยู่ก็แล้วแต่ ขอให้คุณได้รู้ว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลง ทุกๆการจบ ทุกๆการเลิกลา ทุกๆการเริ่มต้นใหม่ มันจะมีสิ่งที่ดีรอคุณอยู่เบื้องหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นไพ่เดอะซันก็เลยขึ้นมายืนยันและการันตีให้คุณว่าทุกเรื่องในชีวิตของคุณเนี่ย ปัญหาเนี่ยมันจะหายไป มันจะคลี่คลายไป แล้วตอนนี้คุณกำลังจะได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ มันเป็นปริศนาตรงที่ว่าคุณคาดหวังอะไรไว้ ชาวธนู คุณจะได้สิ่งนั้นแหละ บางทีเนี่ยมันจะได้สิ่งที่ดีกว่าที่คุณคิดเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ คุณสามารถขอความช่วยเหลือได้นะ อาจจะมีมิตรภาพที่ดี มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าสมมติว่าคุณกำลังทุกข์อยู่กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่การที่คุณได้เจอมิตรภาพที่ดีเนี่ย มันมีเกณฑ์มากๆเลยที่ทั้งสองไม้เท้าเนี่ยขึ้นมานะคะ สองถ้วย The Lover เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้เจอมิตรภาพที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณ เช่นสมมติว่าในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของ การอะไรไม่รู้คุณทำอะไรใหม่ๆ ที่บางทีคุณก็ทำอะไรหลายอย่าง บางทีบางอย่างคุณก็ไม่คุ้นเคย กำลังเรียนรู้ใหม่ๆอยู่เงี้ย ก็จะมีมิตรภาพที่ดีนะคะ คือสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะ อ่ะ ให้ใบนี้นะคะ Don't stop นะคะ อย่าหยุดความฝันของตัวเอง อย่าหยุดที่จะทำอะไรบางอย่างที่พัฒนาแล้วก็เติบโตตามความฝันที่คุณต้องการที่จะทำ อย่าหยุดทำนะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะ เพราะโอกาสดีๆ รอคุณอยู่ สิ่งที่ดีกว่าวันนี้ วันนี้จำไว้เลยนะว่า ชีวิตคุณกำลังเป็นยังไง เดี๋ยวหลังจากนี้ ลองดูนะอีก3เดือน ลองมาเทียบกันดูกับวันนี้นะ แล้วคุณจะรู้ว่า มันมีสิ่งที่ดีเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแบบที่คุณเนี่ยคาดไม่ถึง เหมือนเป็นความลับของสวรรค์ที่ไม่ยอมบอกคุณนั่นเองค่ะ เหมือนคุณจะมีเซอร์ไพรส์นะ อันนี้คือ พระกสิทธิ์ใช่ไหมพระกสิทธิ์คันโพธิสัตว์นะคะ ประสบสุขพ้นทุกข์และสำเร็จ นะมีแต่ความสุข มีความทุกข์นี่ไงก็พ้นทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตกำลังเกิดความสำเร็จ นะ ทำบุญอะไรคะทำบุญอะไรคะหนุนนำหนุนดวงหนุนโชคชะตานิดนึงทำบุญอะไรคะชาวธนู โอ้โห จริงๆก็ ในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์มงคลเนี่ย อาจจะทำเป็นเรียกว่าเป็น ยังไงดีอะ คือมันอาจจะดูยุ่งยากสักนิดนึงเนาะอยู่ๆจะต้องไปเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าชีวิตของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตประจำวันมากนักสักเท่าไหร่อาจจะ เขาเรียกว่า ถ้าคือสามารถทำได้ ก็ลองไปดูเบอร์มงคล มาพกติดกระเป๋าไว้ก็ได้อะสมมตินะถ้าไม่อยากเปลี่ยนเนาะถ้าอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างนึงนะถ้าไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเบอร์ก็ลองไป เปิดก็ได้ไปเปิดเบอร์มาอะไรมาอาจจะใส่อาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่นะคะ อาจจะยังไงดีอะแม่หมอก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะมันก็จะมีค่าบริการหรือเป็นเติมเงินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ลองไปลองดูก็ได้นะใน2สัปดาห์นี้ลองไปหาเบอร์มงคลมาหรือสมมุติว่าชีวิตเนี่ยบางทีเรารู้สึกติดขัดนู่นติดขัดนี่เอ๊ะบางทีเนี่ยมันเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขหรือเปล่าก็ลองพิจารณาดูอันนี้แม่หมอก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบจำเป็นมากสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นทางเลือกที่ดีหรือใครบางคนก็รู้สึกว่าฉันก็อยากจะเปลี่ยนเบอร์พอดี แบบไปตรงกับความรู้สึกของคุณว่าฉันอยากเปลี่ยนเบอร์พอดีเลยฉันใช้เบอร์นี้แล้วฉันรู้สึกว่าชีวิตมันยังไงก็ไม่รู้ว่ารู้สึกมันไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูได้แต่ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไป ขอพรเนาะขอพร ให้กับไปขอพรกับ แม่หมอก็ไม่ค่อยได้คุ้นนะพระกสิทธิ์เนี่ยพระกสิทธิคันโพธิสัตว์เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นแม่หมอไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเจ้าแม่กวนอิมในอีกปางหนึ่งหรือเปล่านะแต่ไพ่เหมือนเจ้าแม่กวนอิมนะแต่เรียกพระกสิทธิคันโพธิสัตว์นะคะ ก็ ขอให้มีความสุข พ้นทุกข์แล้วก็ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะชาวธนูนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปค่ะ